สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่น PB กันนะคะ แสงอาจจะเป็นเพี้ยนไปหน่อย ขอโทษนะคะ ตาอยู่ไหน มีดมีด
นี่
มีด
นี่อ่ะ
อย่าเพิ่งนะ ดูมีดก่อน โอเค ไม่มี ว้าย
แอมสุ่มได้
อย่าอย่าตี อย่าดำ อ้าว
อุ้ยตัวนี้ตัวใครอ่ะ
แสงอาจารย์ไม่ชัดขอโทษนะคะ เล่นกับเด็กอะ
ต่อไป
เด็ก เด็กอะเก่ง เราอะกะโลก
โอ้ยโอ้ย
นี่นะคะ โอ้โห พุงป่อง
เฮ้ยไปจุ่มตัวได้
โม จริงเปล่า
จริงเนี่ยดูดิเป็นเท้าฟ้าด้วยอ่ะอยู่ข้างหลังนะ
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งค่ะ
อุ้ยตอนนี้เดียวมาเลย
เป็นไง
อย่าเพิ่งจิน้องต้าเรา
เป็นไง ได้ตัวได้รองเท้าฟ้าต้อง
อุ้ย
ต้องมี รองเท้าฟ้าก็มีนะ ขอแค่นี้อย่างเดียวรองเท้าฟ้า